สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูนุ่มนะคะ วันนี้เราจะนัดเจอกันในการเรียนออนไลน์นะคะ ในช่วงเย็น อย่าลืมมาเจอกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเข้าสู่เกี่ยวกับเรื่องลักษณะนะคะของสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณครูนุ่มยกตัวอย่างมานิดนึงให้เด็กๆได้ดูกันค่ะว่า ลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลย
ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือหายใจได้ รับประทานอาหารได้นะคะ ขับถ่ายได้ สามารถตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้ค่ะ แล้วก็มีการเจริญเติบโต และสุดท้ายมีลูกได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ในรูปนี้นะคะเป็นปลาฉลามแล้วก็ปลาตัวเล็กๆค่ะ Fish and shark สิ่งมีชีวิตก็คือการขยับตัวเคลื่อนไหวได้ ปลาก็เช่นกันค่ะ สามารถรับประทานอาหารได้ ขับถ่ายได้ แล้วก็มีการเจริญเติบโตด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ แมว cat ลักษณะของแมวนะคะ มีหลายขนาด มีหลายสีเลยค่ะ เจ้าแมวเนี่ยก็คือรับประทานอาหารได้ เจริญเติบโตได้ แล้วก็เวลาป่วยเนี่ย เขาก็สามารถป่วยได้เหมือนเราเลยนะคะ ครูนุ่มนะคะนำตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะคะเอามาให้ดูนะคะนี่เลย ต่อไปนะคะเป็นลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือไม่สามารถรับประทานอาหารได้ หายใจก็ไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้นะคะ เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะคะ ไม่มีการเจริญเติบโต แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้นะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะมี2แบบนะคะ ก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ตัวอย่างก็คือ ตัวการ์ตูนเป็นรูปวาดที่มีลักษณะคล้ายๆคนนะคะ แต่ไม่สามารถขยับตัวเคลื่อนไหวได้ แล้วก็มีขนาดเดียว ถ้าเราวาดเท่าไหนก็ต้องเท่านั้นนะคะ รับประทานอาหารไม่ได้ด้วย เจริญเติบโตก็ไม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรถยนต์ค่ะ car เป็นลักษณะที่เจริญเติบโตก็ไม่ได้ เคลื่อนไหวได้ด้วยเชื้อเพลิงหรือน้ำมันนะคะ รถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกอันนึงก็คือ doll หรือตุ๊กตานั่นเอง ก็มีหลายรูปแบบหลายขนาดเลยนะคะ มีทั้งตุ๊กตาสุนัข ตุ๊กตาแมว ตุ๊กตากระต่าย แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ แล้วก็รับประทานอาหารก็ไม่ได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่ดวงอาทิตย์ sun ลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่ว่าเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ มีความร้อนในตัวเอง แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่นอกอวกาศนะคะ เราจะเห็นได้ในเวลากลางวันค่ะ ต่อไปนะคะก็คือดวงจันทร์ moon ลักษณะของดวงจันทร์นะคะก็เป็นเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ มีลักษณะทรงกลมขรุขระอยู่นอกอวกาศเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเห็นได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็มีอย่างอื่นเหมือนกันนะคะ เช่น ก้อนหิน ลม อากาศ ภูเขาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะทำการบ้านโดยการระบายสีภาพที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ดูดีๆนะคะ ว่าอันไหนเป็นสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต สามารถกากบาทก็ได้นะคะ กากบาทปุ๊บแล้วก็ระบายสี แต่เด็กๆคนไหนที่สามารถจะเรียนออนไลน์ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งทำนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นช่วง 6 โมงเย็นนะคะ บ๊ายบาย